การนำเข้าออเดอร์จะมี สอง แบบนะคะ แบบแรกคือการสร้างออเดอร์เข้าระบบโดยตรง สอง เมื่อมีการสั่งซื้อสินค้าในช่องทาง Marketplace ออเดอร์นั้นๆจะเข้ามาที่ระบบแบบอัตโนมัติ วิธีการสร้างสินค้าเข้าระบบโดยตรง จะต้องเข้าไปที่หัวข้อออเดอร์ จากนั้นเลือกไปที่สร้างออเดอร์ใหม่ เสร็จแล้วเลือกคลิกไปที่เลือกสินค้า จากนั้นเลือกรายการสินค้าค่ะ แล้วกดเข้าไปที่เพิ่มสินค้า ระบุราคาขาย ระบุจำนวน สามารถระบุส่วนลดได้ด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้ทำการระบุค่าขนส่ง แล้วเลือกประเภทภาษี จากนั้นเลือกรูปแบบพัสดุ ในกรณีที่เป็น ซี โอ ดี ทำการตรวจสอบยอด ซี โอ ดี ที่ลูกค้าจะต้องชำระเงินเข้ามา เลือกบัญชี แต่ถ้าเป็นในกรณีที่ชำระเงินแล้ว ให้ทำการเพิ่มรายการแจ้งชำระเงิน จากนั้นเลือกบัญชี แนบสลิป แล้วทำการระบุยอดที่ลูกค้าโอนเข้ามา ระบุวันโอนและเวลา แล้วคลิกไปที่เพิ่มรายการ จากนั้นระบุขนส่ง เลือกช่องทางการขาย ระบุที่อยู่ลูกค้า ในช่องของ ไลน์ แล้ว Facebook แล้วอีเมล สามารถเว้นว่างไว้ได้นะคะ จากนั้นเลือกพนักงานขาย แล้วทำการคลิกไปที่เพิ่มออเดอร์ใหม่ เสร็จแล้วกลับไปที่หน้าหลักค่ะ ออเดอร์ที่เราทำการสร้างเมื่อสักครู่ จะมาอยู่ที่ออเดอร์ทั้งหมดนะคะ และในส่วนออเดอร์ที่มีการสั่งซื้อเข้ามาจากช่องทาง Marketplace ก็จะโชว์ในที่ออเดอร์ทั้งหมดเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วทำการแพ็คสินค้าได้เลยค่ะ